คดีฆ่าช้างป่าแก่งกระจานซึ่งเกิดขึ้นเมื่อต้นปีที่ผ่านมา มาถึงวันนี้ได้รับการคลี่คลายในระดับหนึ่งแล้วนะคะ เมื่อตำรวจภูธรภาค 7 สามารถจับกุมสองพี่น้อง ซึ่งเป็นพรานป่าอยู่ในอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีได้แล้ว แต่ว่าทั้งสองคนยังให้การปฏิเสธ ติดตามประเด็นนี้จากคุณอรรถพล ดวงจินดาค่ะ
ผ่านมาแล้ว 2 เดือนคดีฆ่าช้างป่าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานก็ได้รับการคลี่คลาย เมื่อตำรวจภูธรภาค 7 สามารถจับกุมนายสัญญาและนายวีรพงษ์ท่วมทรัพย์พรานป่าสองพี่น้องได้ที่บ้านพักหมู่ 8 ตำบลห้วยยอด อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี พร้อมปืนหลายกระบอก ทั้งสองยังคงให้การภาคเศษว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆ่าช้าง แต่หลักฐานรอยกระสุนปืนที่พบจากซากช้างป่าเมื่อวันที่ 6 มีนาคม และ 9 เมษายน 2556 ตรงกับปืนที่ยึดได้จากพี่น้องทั้งสองคน
ผู้ต้องหาให้การปฏิเสธนะครับซึ่งเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่จะ ให้การนะครับแต่พนักงานสอบสวนต้องรวบรวมพยานหลักฐานให้ครบถ้วนเพื่อดำเนินคดีกับผู้ต้องหาทั้งสองคนนี้ครับ
ตามแนวทางการสืบสวนและสอบสวนพบว่าการยิงช้างป่าแก่งกระจานเมื่อต้นปีทั้งสองครั้งน่าจะเกิดจากการยิงขับไล่ช้างป่าที่ลงมากัดกินพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งจุดที่พบซากช้างป่ามีแหล่งน้ำเพียงแห่งเดียวคืออ่างเก็บน้ำกระราง3ที่ช้างป่าจะลงมากินน้ำในป่าแก่งกระจานในละแวกนี้ได้การให้การภาคเศษของสองพี่น้องพรานป่าทำให้ปริศนาการฆ่าช้างป่าแก่งกระจานยังคงไม่ได้รับการเปิดเผยถึงสาเหตุที่แท้จริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นการล่าช้างป่าเอางาอวัยวะและลูกช้างที่หยิบยกมาพูดถึงกันอย่างกว้างขวางจะมีอยู่จริงหรือไม่ อรรถพล ดวงจินดา รายงาน